ข้างๆยันเก้ายอดเนี่ยนะครับที่ผมบอกถึงเนี่ยมันจะมียันนะปถมังอยู่สองตัวตัวหนึ่งเป็นยันนะปถมังอีกตัวหนึ่งจะเป็นยันนะปถมังที่เราเรียกว่านะกลับปัตตลอดทำไมต้องมีนะกลับปัตตลอดนะเดี๋ยวก็จะเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับข้างไหล่ด้านขวาและก็ไหล่ด้านซ้ายเนี่ยจะมียันเกราะเพชรด้านหนึ่งยันเกราะเพชรแบบตำรับวัดบางนมโคเนี่ยนะด้านหนึ่งส่วนด้านขวามือจะเป็นยันที่เรียกว่ายันค่าควรเมืองนะครับยันค่าควรเมืองเนี่ยตัวผมเองจะเรียกว่ายันสิบหกพระองค์นะทั้งสองยันเนี่ยก็จะมีอิทธิคุณทางด้านเรื่องของการป้องกันพวกคุณไสยสิ่งไม่ดีนะแล้วก็ยันสิบหกพระองค์ค่าควรเมืองเขาบอกว่าเป็นคงกระพันชาตรีนะครับ ทีนี้จะมาขอเฉลยนะแล้ว detail เรื่องของคาถาที่ลงสักหน่อยอ้าว เอ็ม วี เนี่ยมันกลายเป็นโยชน์ทำไมผมถึงสามารถวิเคราะห์ได้นะก็ขอเฉลยกันตรงนี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับยันในชุดนี้เนี่ยผมมีส่วนร่วมในการออกแบบร่วมกับลูกศิษย์ของผมก็คือคุณเล็กนะผมจะเรียกคุณเล็กอเล็กซ่านะซึ่งแกเป็นมืออาชีพในการเขียน paint ลายยันต่างๆนะครับในในงานบันเทิงในงานภาพยนตร์ในพวกนี้ในงาน art นี่นะก็พูดคุยกันแล้วก็แกอยากจะให้ร่วมสนุกกับพูดตรงๆคือออกแบบยันน่ะให้เกิดเป็นงานทางด้านความบันเทิงแล้วก็อยากจะให้ยันนี้เนี่ยเป็นยันที่แบบอิงประวัติศาสตร์แล้วก็สามารถที่จะสามารถอ้างอิงได้จริงว่าเอ๊ยยันพวกนี้เนี่ยมันมีความหมายจริงๆนะไม่ใช่เขียนกันเล่นๆนะก็เลยพูดคุยกันนะครับโดยผมเนี่ยออกแบบยันด้านหน้าและด้านหลังนะแล้วก็คุณเล็กเนี่ยออกแบบยันบริเวณหัวไหล่สองข้างนะก็คือยันเกาะเพชรกับยันผ้าควรเมืองนั่นแหละ